ผู้เดียว ครั้งเดียวแต่ก็เป็นผีแห้ง หอดยามแลงไอ้พายางเบิ่งแสดงเป็นดอกบัวในหมู่น้องสุดถนอม บ่ แต่ว่ามัน
ยินดีด้วยนะครับ และเรียนเชิญกล่าวสักเล็กน้อยครับ
กราบเรียนทุกท่านครับผมบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยจากจังหวัดมหาสารคามครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงและก็ ภาคภูมิใจที่ได้รางวัลนี้ไปมอบให้กับ ครอบครัวและก็ชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยรวมถึงพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนทุกๆท่านที่สนับสนุนครับ กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการนาคราชทองคำประจำปี แล้วก็ Insight ที วี ครับที่มองเห็นและก็มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ผมนะครับ ขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆชมรมครับที่สนับสนุนให้ผมได้มีโอกาสและก็ได้เติบโตในการเป็นศิลปินนะครับวันนี้ขอกราบขอบคุณท่านคุณพ่อในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับมาเป็นเกียรติในการรับรางวัลครั้งนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้มีการเผยแพร่ผลงานเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่กับ แฟนของผมนะครับกับแอนอรดีซิงเกิลแรกที่ร้องเพลงคู่กัน โดยบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ฮะวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับผมมากเลยนะครับได้รางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็ได้มีเพลงโดยบริษัทการสนับสนุนของท็อปไลน์ไดมอนด์จันทานจันทรา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ฝากด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างยิ่งอีกครั้งนะ
เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณแอนอรดีและขอเชิญกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
พี่บอยคงพูดไปหมดแล้วนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณทาง รางวัลนาคราชอวอร์ดนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทางด้านคณะกรรมการ แล้วก็บริษัท ดาราอินไซต์ทีวีนะคะ ที่มอบรางวัล อันทรงเกียรตินี้ให้กับ ศิลปินหมอลำนะคะ แอนอรดีก็ขอสัญญาว่า จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็สืบสานวัฒนธรรม แล้วก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับแสดง